สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lula Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บถั่วพุ่มกันค่ะ ถั่วพุ่มหรือถั่วฝักยาวไร้ค้างนั่นเองค่ะ รสชาติก็ไม่แตกต่างไปจากถั่วฝักยาวเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าฝักจะมีลักษณะเล็กกว่า แล้วก็สั้นกว่าก็ตามค่ะ วิธีการปลูกก็ง่ายมากค่ะ สามารถเจริญเติบโตได้ดีในทุกๆที่นะคะ แม้กระทั่งปลูกในกระถาง ก็ยังสามารถให้ผลผลิตได้ดีทีเดียวค่ะ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ แล้วก็ในแปลงที่เห็นนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะไม่ใช้สารกำจัดแมลงที่เป็นเคมีเลยค่ะ จึงถือได้ว่าเป็นถั่วอินทรีย์ เป็นถั่วปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ จึงขอเชิญชวนเพื่อนๆ มาปลูกถั่วอินทรีย์ เอาไว้เก็บกินในครัวเรือนกันค่ะเพื่อนๆ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายชนิดเลยทีเดียวละค่ะ จะเป็นต้ม ผัด แกง ทอด หรือทานสดๆก็ได้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ อายุการเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ที่จากการเริ่มปลูกนะคะเพื่อนๆ จนถึงให้ดอกออกผล แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ก็จะอยู่ในราวๆเดือนครึ่ง หรือ สี่สิบห้า วันถึง ห้าสิบ วันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีถั่วฝักยาว ถั่วอินทรีย์ ถั่วปลอดสารพิษ เอาไว้เก็บกินในครัวเรือนกันแบบสบายๆเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ แล้ววิธีการเก็บนะคะ เด็ดไม่ได้เป็นอันขาดนะคะเพื่อนๆ มือหนึ่งให้จับที่ขั้วของถั่วฝักยาว แล้วอีกมือหนึ่งก็ใช้จับถั่วฝักยาวหมุนหมุนหมุนนะคะ จนกว่าจะหลุดออกจากขั้วค่ะ สาเหตุที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าขั้วที่เหลืออยู่นะคะเพื่อนๆ ก็จะแทงช่อดอกออกมาให้เราได้เก็บกินอีกค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาช่วยกันเก็บถั่วนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ได้เยอะอยู่นะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้อย่างสบายๆเลยล่ะค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ฝากข้อความไว้ใต้คลิป แล้วจะกลับไปเยี่ยมอย่างแน่นอนค่ะ Thank you for watching my channel.